บรรยากาศการเชียร์ของกองเชียร์อัศวินสีส้ม Netherlands นะครับที่ประเทศไทยของเราที่ร้าน Green Parrot ย่านสุขุมวิท สิบหก นะครับเป็นไปอย่างคึกคักบรรยากาศเป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณกฤษณาธิติปริวัติครับ
ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศล่าสุดที่ร้าน Green Parrot ย่านสุขุมวิทนะคะก็ยังคงคึกคักต่อเนื่องค่ะแม้ว่าทีมชาติ Netherlands ค่ะจะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่แน่นอนแล้วค่ะแต่ว่าแฟนบอลชาวดัตช์ก็ยังเดินทางมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังค่ะก็ล้นทะลักออกมาหน้าร้านทีเดียวค่ะ ยังคงคึกคักมากทีเดียวค่ะสำหรับบรรยากาศการเชียร์ฟุตบอลโลกที่นี่ค่ะมีทั้งแฟนบอลชาวดัตช์แล้วก็มีแฟนบอลชาวไทยที่ชื่นชอบทีม Netherlands ค่ะเดินทางมาเชียร์กันอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าในพื้นที่ในร้านนะคะแทบจะเดินไม่ได้เลยทีเดียวค่ะแฟนบอลที่ไม่สามารถเข้าไปในร้านได้นะคะก็ออกมาเชียร์กันหน้าร้านค่ะเพราะว่ามีจอทีวีขนาดยักษ์มีจอโปรเจคเตอร์ไว้รองรับค่ะซึ่งแฟนบอลชาวดัตช์นะคะแม้ว่าจะชมการแข่งขันไปเพียงครึ่งแรกเท่านั้นแต่พวกเขาก็ยังคงมั่นใจค่ะว่าทีม Netherlands จะสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้อย่างแน่นอน
Holland! Because it's Holland! <laughs> We are good! We are good!
Yeah, Netherlands will win, of course. Because it's the best team. It will be, uh, I think it will be two one.
แลนดีนะครับแลนเก่งมากวันนี้แลน power ที่สุด
มั่นใจนะว่าจะชนะแน่นอนวันนี้
แน่นอนครับแน่นอน
มั่นใจมากแล้วก็ภูมิใจมากด้วยสามหนึ่งนะครับผมสามหนึ่ง
Uh, but uh, but tiny doi, but uh, Holland, Holland.
มั่นใจว่าจะชนะไหมวันนี้
Ja, sama sama Holland, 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 Holland.
สำหรับทีมชาติ Netherlands กับทีมชาติ Chile ค่ะตอนนี้นะคะก็มีคะแนนอยู่ที่หกคะแนนเท่ากันค่ะและเกมนัดนี้นะคะหากว่าทีมไหนชนะเนี่ยก็จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม บี ทันที แม้ว่าการแข่งขันจะเพิ่งผ่านครึ่งแรกไปนะคะแต่ว่าบรรดาแฟนบอลชาวไทยก็ยังคงมั่นใจค่ะว่าทีมชาติ Netherlands จะสามารถเก็บชัยชนะเหนือ Chile ได้อย่างแน่นอนค่ะเราก็ต้องมารอลุ้นในเกมการแข่งขันครึ่งหลังค่ะช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ
ขอบคุณคุณกฤษณาธิติปริวัติและทีมข่าวของเรานะครับเชื่อว่าบรรยากาศ